เอาละครับ สวัสดีนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาดู trailer ตั้งแต่
Windborne Outlander,
เวอร์ชั่นแรกจนถึงเวอร์ชัน ปัจจุบันเลยนะครับ
as you set off on your journey once again, you must remember that the journey itself has meaning.
อ่า คิดถึงมากเลยนะ
Defeating that monster might remove the strange wind current seal thingy around the statue of the Seven.
เสาแรกนะฮะ เสา แรกที่เจอ Statue of the Seven ตอนเกมมาใหม่ๆเนี่ยผมค่อนข้างตื่นเต้นนะ แบบเล่นแบบไม่หลับไม่นอน นี่นี่ puzzle puzzle นี่ก็น่าน่าสนุก ผมเออผมอาจจะเอาบอกก่อนว่าผมอาจจะ ดูไป pause ไปนะ เพราะว่าบางทีแบบคลิปมันเร็วไง แล้วก็ เราจะได้นั่งคุยกันได้ว่า เฮ้ย ตรงนี้อะไรเป็นยังไง เนี่ยตอนตอนตอนเห็นภูเขานี้ครั้งแรกเนี่ย ไอ้ภูเขาเนี่ย แม่ง ปีนอะปีนอย่างเดียวอะกะว่าขึ้นที่สูงขึ้นที่สูงอย่างเดียวเลย แล้วก็หา warp หา warp สนุกมากครับตอนนั้นปีนขึ้นภูเขา อ่ะไปต่อนะ อ่า ส่วนใหญ่จะโชว์โซนหลีเย่นะ แล้วก็อันนี้ไล่ดีลุกนะฮะ
Venti, the bard that sits around doing nothing all day.
อ่ะยังยังไม่มีเนื้อเรื่องโผล่มานะ ช่วงแรกๆจะเนื้อเรื่องไม่
He was once such a gentle child,
เข้มอันนี้มาละเนื้อเรื่อง
now so full of rage and suffering.
โบเลียส
I, Fischl, Prinzessin der Verurteilung.
อ่านี่ quest เก้าเสานะฮะ
Let's dance!
quest เก้าเสาที่ตอนนั้นนี่
If I tell you the story with a performance,
ตอนโลก ขออนุญาตขออนุญาตพอนะฮะ นี่นี่นี่ quest นี้ เป็น quest ที่สมัยนั้นนะฮะ คนที่เพิ่งเริ่มเล่น ซึ่งรวมถึงตัวผมด้วยเนี่ย บางบางบางคนเนี่ยสู้ไม่ไหวนะเว้ยบอสในเนี้ย มันเป็น rune guard ใช่ไหมไอ้ rune rune guard บินได้อะ เออ นั่นแหละ เอาเรื่อง เอาเรื่องตรงนี้เอาเรื่อง
Eat this! Let's dance! If I tell you the story with a performance, will you believe me? Time for takeoff! Sacred name,
อันนี้อบิสอบิสสมัยก่อนชั้นแรกๆเองมั้ง
Fortune Preserver. One step closer. Maybe soon I shall finally uncover the truth of this world.
รู้สึกเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์
I swear by my sword!
นี้จะไม่
My sword comes shadow.
ค่อยได้โชว์ในเรื่องเท่าไหร่
Blazing delight!
อ่าน้องคลี น้องคลีก็มาเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ phase สองมั้ง ถ้าจำไม่ผิดมา phase สอง เวนติมา phase แรก ไม่ไม่มีแทบจะไม่มีเนื้อเรื่องเลยดูดิ อ่ะฮะ โอเค งั้น เอ๊ะ มีอะไรข้างหลังไหม บางทีมันชอบมีอะไรโผล่มาข้างหลัง โอเค ไม่มีเนาะ เอาไปต่อไปต่อ อันนี้ผมเรียงไว้แล้วล่ะ อ่า แล้วทีนี้ ตื่นเต้น มาก
Books are made for
ก่อน ก่อนที่เวอร์ชั่นนี้จะมานะครับ เนื้อเรื่องเนี่ยมันไปสุดที่ เราไปนั่งกินกินข้าวกับจงหลี อ่าแล้วก็มีการวี่ มายืนอยู่ตรง ข้างบนอะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ ไอ้นี่ตัวผมไปบังซับปะเนี่ยเอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าขออนุญาตเอาตัวไปไหนดีอะ ยากเลยทีนี้ซับมันอยู่ข้างล่างอ่ะ อ่ะย่อย่อย่อ นี่ ขอแอบแล้วกันนะ เอาไปต่อฮะ ทีนี้เนี่ยพอในเรื่องมาต่อเนี่ยเราก็เริ่มตื่นเต้นแล้วว่าเฮ้ยจะเป็นยังไงต่อ แล้วก็นี่ครับ
Transferring commodities back and forth, and those that come across Dura tend to stay a while,
มี Jade Chamber ซึ่งตอนแรกนี่ขึ้นยังไงก็ไม่รู้นะฮะ
so it is where many things come to settle.
This is the largest one we've
อ่าแล้วนี่ก็เป็นอีเวนต์อีเวนต์แรกเออไม่ใช่อีเวนต์แรกดิ หนึ่งจุดศูนย์ มีอีกอีเวนต์หนึ่งนะซึ่งเขาไม่ได้โชว์ใน trailer เมื่อกี้ เป็นอีเวนต์ที่ให้เรา เอ๊ะหรืออีเวนต์นี้วะ อ๋อใช่ใช่มันอยู่ในเวอร์ชันนี้เพราะว่ามันมาพร้อมกับอัลเบโดครับ มันเป็นมันเป็นเตาหลอมอะที่มันให้เราสู้ monster แล้วก็เก็บเอามาใส่เก็บมาใส่ หรือนั่นเวอร์ชันอ๋อนั่นเวอร์ชันแรก ขอโทษขอโทษ จำผิดอ่าแล้วทีนี้ก็มาเป็น เวอร์ชันนี้
seen so far.
ในเรื่องในเรื่อง quest ดาวตกนี่ก็สนุกมากเลยนะ
Let's see. Will the nation that has lost its deity be swallowed up by an ancient malice once more?
อ่าในนี้เปิดตัว เจ้าชายนะฮะ
I am the least adept with the bow, and that is precisely why I must master it.
อ่าฮะอ่าฮะ
Shouldn't let your guard down.
ผมอาจจะดูดูผ่านๆนะเพราะว่า อื
Nothing can be accomplished without rules or standards.
ม นี่จงหลี ตอนนั้นไฮมาก แต่ผมไม่ได้กดทุกวันนี้ผมก็ยังไม่มีนะจงหลีอะ เป็น ไอ ดี ที่ไม่มีจงหลีแล้วก็แล้วก็ไม่ค่อยได้จะอยากได้สักเท่าไหร่ด้วยนะไม่รู้ทำไม
Oh yeah, rock on!
อ่าชินเหยียนแล้วก็เดียวหน้า
Oh, I can't stand him.
ชินเหยียนนี่ค่อนข้าง คนเล่นน้อยเนาะแต่ว่าเดียวหน้านี่ผมคิดว่าเดียวหน้านี่เป็นตัวที่ดีเลยนะสำหรับลงอบิส อ่าแล้วก็ตรงนี้แล้วก็จะมีอธิบายอีเวนต์เนาะ ใช่ไหมใช่นี่ นี่ครับอีเวนต์ดาวตกนะฮะ ถ้าไม่เขียนมีขีดสองขีดผมจำไม่ได้ อ่าแล้วก็ได้ fish หนึ่งตัว แล้วก็มี quest อ่าชื่อเสียง นี่ครับแล้วก็มีสคารามูชโผล่มาครั้งแรก หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ต่อที่ หนึ่งจุดสอง เลย เป็นอาเบ โด
Do you know the story of Durin and this mountain? Snow gathers atop this mountain and never melts,
ผมต้องเปลี่ยนภาษาไหม เปลี่ยนให้หน่อยก็ได้
which is a most curious phenomenon.
เผื่อใครเผื่อใครอยาก
In fact, I believe that the very sword in your hand has Durin's remains in it.
นั่งดูไป ด้วย
As such,
นี่ครับ
who could I find to help me if not you?
พาลาด ครับ ไอคนที่ผลักซูโคล้ม
Into position! Prepare for battle!
Getting a little cold?
ตรงนี้เนื้อเรื่องซูโครสไม่ค่อยเยอะนะ เท่าที่ผมดูไม่ค่อยเยอะ น่าเสียดาย น่าเสียดาย หลักๆคืออัลเบโดทั้งทั้งเรื่อง
Genius?
เลยมั้งเนี่ย
But I don't think I'm any genius.
อัลเบโดเป็นคนที่มี screen time เยอะมาก
Moment of birth!
แล้วก็เนื้อเรื่องน่าสนใจ ค่อน ข้างน่าสนใจอ่านี่การวี่
My job is to honor my contract with Rex Lapis.
การวี่ที่ตอนนั้นมาแล้ว
All hail!
โอ พี มากครับ เป็นตัวละครที่ยิงยิง monster ตาย ยิง monster ตาย แล้วยิ่งตอนนั้นคือตัวละครยังไม่เยอะเท่าทุกวันนี้ครับ การวี่นี่คือ the แบกเลยอะยิงยิงแบบยืนยิงเป็น สิบเมตรร้อยเมตร
It's so nice to de-stress.
ยิงตายหมด
I made a new discovery while sketching nearby.
จะสังเกต นะว่าเนี่ย trailer
There's an area up ahead that's quite remarkable.
แรกๆเนี่ยจะไม่ค่อยโชว์เนื้อเรื่องเลย จะไม่มี cutscene เนื้อเรื่อง
The truth of this world. What could it be?
แต่แต่จะใส่ lore เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอความจริงของโลกเนี่ยเนี่ยเนี่ย
Of this world.
นี่เขาใส่ lore มาเรื่อยๆเลยนะ
What could it be?
อันนี้ก็โชว์อาวุธใหม่ฮะ ธรรมดานะฮะ แล้วก็เอาจงหลีที่ค่อยๆปรับแก้นะฮะ หลังจากโดนด่าจาก patch ที่แล้วมา มาโชว์นิดนึง นี่ดาบดาบกายภาพฮะ แล้วก็ Feathering Design ครับ เป็นดาบที่ดีอีกเล่มหนึ่งนะ เน้นฟื้นฟูแล้วก็ใช้ skill ธาตุกับ ulti แรงขึ้นมั้งถ้าจะไม่ผิด ถ้าถ้ามีผิดพลาดอะไรขออภัย นะผมก็ไม่ได้
Was the two of us meeting really a good thing?
แม่นอะไรขนาดนั้น เรามานั่งทบทวนกันแบบ เออ เรื่องที่ผ่านมานะ เฮ้ย เห็นที่คอไหมครับ <laughs> อันนี้ไม่มีนะเนี่ย ไม่รู้ว่าลืมหรือว่าอะไรนะตอนนั้น ที่ภาพ art นี้ดูดูเป็นอีกคนหนึ่งวาดยังไงก็ไม่รู้แฮะ เหมือนมีมีสองคนวาดนะ อันนี้เป็นอีกลายเส้นหนึ่ง แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นครับ ไปต่อ อาจจะมีอธิบายว่ามีอีเวนต์แจกนะฮะ แจกอาวุธ อันนี้เป็น Lost Rich Lost Rich ก็คืออีเวนต์ที่แจกไอ้นี่น้องซีรีส์ น้องซีรีส์นี่นี่นี่ขออนุญาตย้อนนี่นี่ ให้เลือกหนึ่งสีในนี้นะฮะ ตอนนั้นผมเลือกสีเหลืองมั้งถ้าจะไม่ผิด อ่าใช่สีเหลืองผมเลือกสีเหลือง เอาไปต่อ อ่าอันนี้ อันนี้เป็นอีเวนต์จำไม่ได้ว่าเป็น co-op หรือว่าเล่นคนเดียวก็ได้นะ เอ่อให้เข้าไปสู้กับ Hypostasis สามสีนะ วันมันจะมาวันละสี แล้ววันสุดท้ายเหมือนจะรวมมาทีเดียวสามสี ให้เราสู้ สนุกดีเหมือนกัน มันมีท่ามันออกท่าที่แบบ เราไม่เจอในใน World Map อะ มันจะมีท่าแปลกๆ มาได้ปีก Dragon Spy อันนี้เป็น quest ใน Dragon Spy เนาะ อันนี้ก็ได้มาจาก quest ใน Dragon Spy ได้หอกกายภาพ ที่ยังไม่รู้ว่าให้ใครใส่ แต่พอ หนึ่งจุดสี่ ก็มีคนมาใส่ ก็พอใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยพูดถึงแล้วกัน อ่าไปต่อเลย หนึ่งจุดสาม ต้องเปลี่ยนภาษาอีกไหม ทำไมมันไม่เป็นภาษาไทยตลอดอ่ะ
Wow, such a beautiful lantern. How is it made?
อันเนี้ยเป็น
So many stalls.
เป็นพรีวิวที่แบบว่าบรรยากาศนี่มันแบบสนุกสนานมากเลยนะ แต่ว่าเข้าไปเล่นจริงๆอ่ะมันมันเหงาไปนิดอ่ะเฮ้ยนี่เคยชิงครับ <laughs>
Come, try your hand at Theater Mechanicus.
อ่าแล้วครั้งแรกที่มียิงตั้งป้อม Tower Defense นะฮะ
There seems to be something mysterious about this photographic apparatus.
อ่า แล้วก็ได้กล้องถ่ายรูป สีเพี้ยนเพี้ยนด้วยนะ
If you're able to, <laughs> could you <laughs> try to convince Xiao to go with you?
ผมไม่รู้ว่าทุกวันนี้ผู้เล่นใหม่ได้กล้องถ่ายรูปจากไหนอ่ะ ก็น่าจากไอคนนี้แหละมั้งไอไอคนที่ให้ quest เนี่ยแหละ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้กล้องอีเวนต์อันนั้นก็เซียวครับ
Their voices. I can always hear them. If you cannot bring yourself to kill, speak my name.
เซียวเป็นตัวที่เท่นะ
Evil conquering!
มีหลายคนกดเพราะว่าความเท่
Do not judge Adepti by your mortal ideals.
ล้วนๆเลย ส่วนผมไม่กดเสียใจด้วยนะ ไม่ได้กินหรอก
Cry!
อ่าแล้วก็ตัดภาพมาที่ Tower Defense ผมชอบอะไรอย่างนี้นะ เหมือนแบบใช้สมองก่อนแล้วก็ตั้งตั้งตั้งไปแล้วก็นอนนอนดูผลลัพธ์ที่ทำ <laughs> สบายๆอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็บอสใหม่นะฮะ พร้อมกับดาบเขียว ดาบเขียวและโฮมาอาวุธสุด โอ พี ครับ ที่ให้เซียงหลิงถือนะครับ ตอนนั้นฮูเต๋าอยู่ไหนไม่รู้นะฮะ ซึ่งซึ่งเอาจริงๆแล้วฮูเต๋ามาในเวอร์ชันนี้นะ มาตอน phase หลังๆเลยอะตอนใกล้จะหมด patch แล้วอะฮูเต๋าถึงจะโผล่มานะฮะ คือโผล่มาแบบเอ่อด้วยด้วยด้วย lore ของฮูเต๋าที่เกี่ยวกับงานศพด้วยเขาเลยก็เลย ตอนนี้ตอนไอ้ไอ้ช่วงนี้จะเป็นช่วงตรุษจีนพอดี ใช่ใช่มันก็เลยต้องเหมือนกับว่าเขาจะไม่เปิดโจ่งแจ้งอะไม่เปิดตัวโจ่งแจ้ง อันนี้ก็มาดราม่าเลยครับ มันมันเศร้าจริงนะตรงเนี้ย ดูดิ ดูดูหน้าเอเธอร์ดิ หมองเลยดูดิ แล้วคำพูดไมมอนก็แบบ มัน ให้ความหวังอะ แต่ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเราจะได้เจอเมื่อไหร่นะฮะ ซึ่ง รู้สึกว่าเราจะเจอเดนตอน หนึ่งจุดสี่ ป่ะ อ่านี่นี่กล้องถ่ายรูป แล้วก็มี quest เจอมอนใหม่นะฮะ อันนี้ไอไอมอนตัวนี้มันมาตอน patch นี้นะ ไอ จี โอ วี Sharp ตัวไซส์กลางอะ อ่า หนึ่งจุดสาม แล้ว ต่อไปต่อไป หนึ่งจุดสี่ ยาวๆไปครับ ถ้าอัดแล้วเสียงออกมาไม่ดีผมก็อาจจะต้องอัดใหม่นะ แต่ถ้าคิดว่าเป็นเสียงที่พยายามที่สุดแล้วก็คงเอาแค่นั้นแหละนะ
So, traveler.
เอา แหม ขออนุญาตเปลี่ยนภาษา จริงผมนั่งฟังภาษาอังกฤษก็ได้นะ เพียงแต่ว่าไหนๆก็มีคนดูแล้วก็
Mondstadt Windblume Festival.
เผื่อ มีคนอยากนั่งอ่านด้วยนะ
Do you like it?
อันนี้มอนสเตอร์บรรยากาศดีมากเลยนะ ตอนที่เขาเปลี่ยนตรงเนี้ย
Come on, put your skills to the test.
อ่า แล้วก็มี Fall Guys ก็เพลินๆนะ เพลินๆดี มีหลายกิจกรรมให้ทำ เหมือนอีเวนต์แบบรวมทุกอย่างเลยอะ อ่านี่ปลาโป่ง
Come enjoy the Windblume Festival.
โป๊ะ อันนี้ก็สนุกดี อันนี้ก็เพลินๆ ที่ดีของกิจกรรมนี้คือให้เพื่อนช่วยเล่นได้ด้วยนะ อ๋อ แต่อันนี้ไม่ได้นะ อันนี้ต้องเล่นคนเดียว
Go adventure with you?
อ่า แล้วแฮงเอาท์ครั้ง แรก
Just like we do if I was on your adventure team? Could I ask you for some guidance on my chivalric training?
I'm still feeling quite uncomfortable. I, I feel much better now.
Well, it's a little embarrassing to say, but...
อัน อันนี้เหมือนจะอยู่ใน Hangout แต่ไม่ใช่นะฮะ
Look out!
เป็นอีเวนต์
Unofficial business?
นี่ cutscene event ล้วนๆเลยตรงเนี้ย แล้วก็นี่ครับแน่โรซาเรีย คนถือหอก
Don't overdo it.
Dragon Spine นะ ฮะ
Let me take care of the dirty work.
ซึ่งจริงๆแล้ว ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะ ถ้าจะเล่นสายกายภาพ
I hear you've got a job for me.
แต่ถ้าเล่นสายน้ำแข็งก็คงไม่ได้แหละ
You can't run!
สารภาพว่าตอนนั้นอ่ะ
Lights
ผม ผมชอบตัวละครนี้มากจนทุกวันนี้ผมก็ยังชอบอยู่ โรซาเลียเป็นตัวที่เล่นง่าย แล้วก็ เพลินเข้าถึงตัว monster ง่าย เพราะว่ากด skill E ปั๊บ พุ่ง พุ่งเข้าหามอนเลย โดยที่เราไม่ต้อง ไม่ต้องหันหน้าหรือล็อกเป้าเอง อันนี้ไงเจอเดนสเลฟ quest นี้ แล้วก็เจอฝาแฝดด้วยนะฮะ นี่นี่นี่ cutscene นี้คือแบบ คนว้าวมากเลยนะตอนแรกอะ สมัยก่อนสมัยก่อน leaker นี่ไม่มีนะ ไม่มีหลุดเรื่องเนื้อเรื่องเลยนะ ซึ่งสมัยนี้ผมรู้สึกว่า leaker เขาไม่ไม่ไม่ค่อย work เลยอะที่จะหลุดเนื้อเรื่องมา เออ แต่ด้วยด้วยด้วยความที่เกมมันเป็นที่นิยมในระดับหนึ่งด้วยแหละ คนก็เลยแบบ มีหลายประเภทอะนะ ก็ อ่า นี่อีเวนต์ อ่า เมื่อกี้มีเอโดล่า เอโดล่าคือไอ้ภูตน้ำ เป็นอีเวนท์ที่เราจะได้น้องมาบินตาม อันนี้ก็เป็น hangout นะฮะ อันนี้ชุด เค เอฟ ซี ที่ มีแต่ที่ประเทศจีนนะฮะ ไม่ใช่ skin นะ เป็นแบบเหมือนอีเวนต์ co-op เค เอฟ ซี อะไรของเขาอะ ได้สูตรทำอาหารด้วย อ่ะจำได้ละ อันนี้ หนึ่งจุดห้า แล้วครับ อ่า
If it is fated, we will meet again.
เราจะได้พบกันอีกครั้งนะฮะ โอ้ย ผิดภาษา อ่า นี่ จัด ไป
It must have been about four or five days ago. There were a few men who came through here carrying baskets and picks. I guess that could have been them. And there was a child staggering in front of them.
อันนี้ขอนั่งดูเพลินๆนะ ยังไม่รู้จะพูดอะไร
It is I, Azhdaha, forged of elemental crystal.
นี่เป็น World Boss อีกตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าสู้ยากนะ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ผมคิดว่าน่าจะสู้ไม่ไหวนะ ไอตัวเนี้ย แล้วตั้งแต่ตั้งแต่ตัวนี้เป็นต้นไปก็ ก็น่าจะยากขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว เพราะว่า ระดับความยากของ เอช ดาฮาเนี่ย
Quake! There is a fine line between good and evil.
ผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่สู้ ยากจริงๆ
This is order.
แล้วก็ถัดจาก เอช ดาฮาก็เป็นไรเดนละ
The ley lines that
กับซินยอร่า
So here
อ่ะซินยอร่ามาก่อนไรเดน
gods.
อันนั้นแหละ ซึ่งความยากเนี่ย มันอยู่ที่ว่าถ้าเราหลบการโจมตีธาตุได้อะ
Wait a minute.
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอเบรกก่อนขอเบรกก่อน
Does this count as martial
แหมกำลังกำลังพูดเรื่อง เอช ดาฮา คือ H ไอ เอช ดาฮาเนี่ย ถ้าเราหลบ การโจมตีธาตุของมันได้หมดเนี่ย มันไม่ใช่ปัญหาครับ เพียงแต่ว่ามันหลบยากเลย พอมันหลบยากเนี่ย ถ้าเราโดนติดธาตุแล้วอ่ะ เราต้องเอาตัวที่มีโล่ พอมีโล่เนี่ย เราก็จะเลือดไม่ลด แค่นั้นเลยครับ วิธีสู้ อ่ะไปต่อ ยานเฟยให้แม่กำลังมาเลย
Does this count as martial arts?
นี่ก็เป็นตัวที่ เล่นเพลินนะ
Ready for trial.
เป็นสี่ดาวที่เก่ง
Incinerate!
เล่นง่าย กดตีตีตีชาร์จตี
Wrath of the flame!
เปิด ulti ก็ชาร์จชาร์จตีชาร์จตีกด E ชาร์จตี
Inadmissible evidence! Well, I guess I've mastered both the pen and the sword.
ไม่ยาก เล่นไม่ยาก
People tell me that if I just spoke more softly,
แล้วก็ ยูล่านะ ฮะ
find it easier to forgive me. But the only reason they think that way is because they've never been branded a pariah before.
ซูเปอร์ กายภาพหนึ่งเดียวในเกมนี้ จนทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครมาแทนที่ได้นะ
I condemn you! Freeze to the core!
เป็นที่หนึ่งเรื่องกายภาพนะ อ่าแล้วก็เปิดตัว Abyss Lector Lector ไฟฟ้านะฮะครั้งแรก
Eye for an eye! Vengeance will be mine!
สวยมาก เป็นตัวละครที่ออกแบบมาได้ดีมากเลยนะยูล่า
This Serenity Pot is all yours now.
แม้แต่ท่าท่าตีก็สวย อ่าแล้วก็การน้ำชานะครับมาพร้อมกับ quest หยานเฟย หยานเฟยเหมือนจะเป็นไม่มี quest ไม่มี quest เนื้อเรื่องตัวเอง
Oh,
เนาะแต่กลายเป็น
you needn't worry about that.
quest การน้ำชาแทนที่เราจะไป
I've already arranged for a
เอาของมาให้ มาดามปิง
certain little helper to await you within this teapot.
แล้ว ก็เอามาสร้างเป็นการน้ำชานี้นะฮะ
She will explain everything you need to know about it.
ตอนนั้นไฮมากเลยนะเพราะว่า เราสามารถวางอะไรก็ได้ในเนี้ย เอาตัวละครเรามาวาง เฮ้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมเห็นจีนนั่งเก้าอี้ซึ่ง มันต้องเป็นผู้เล่นกดไม่ใช่เออผมอยากให้ตัวละครอ่ะมัน interact กับของได้ด้วย หรือแบบตั้ง route ให้เขาเดินไปเดินมา หรือนั่งอยู่บนเก้าอี้อะไรเงี้ย แต่เป็น เอ็น พี ซี นะยังเป็นตัวละคร เอ็น พี ซี อยู่อะอยากให้ทำอย่างนั้นได้อะ อ่าแล้วก็หมดที่ หนึ่งจุดห้า ครับ อ่าจริงๆแล้วจริงๆแล้วเวอร์ชันนี้เนี่ย เขามี spoil อินาซึมะด้วยนะ patch อ่า patch หนึ่งจุดห้า เนี่ยตอนตอนไลฟ์ของจีนนะครับ จะมียาเอะ ยาเอะโผล่มา แล้วตอนนั้นทุกคนก็งงว่าคนนี้ใคร บางคนก็นึกว่าเป็นหยานเฟยซึ่งไม่ใช่นะฮะเป็นยาเอะ มาพูดว่าอุ้ยรุ่นพี่การวี่เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอะไรประมาณนี้ พูดถึงการวี่ว่าเป็นการวี่เนี่ยเป็นรุ่นพี่ ซึ่งเขารู้จักกันนะฮะ แล้วตอนนั้นก็เป็นการเปิดตัวอินาซึมะแบบ มีแต่ภาพนะฮะเป็นภาพ ดีไซน์ล่วงหน้า มาแบบเงียบๆให้เราดู อันนี้ก็เป็น recap นะ recap อ่าก็ไม่มีอะไรนะที่ที่พอร์ต อ่า Energy Amplifier นี่เป็นงานวิจัยของลุง ไอ้นักวิจัยซูเมรุอ่ะชื่ออะไรผมจำไม่ได้เดี๋ยวเขาเดี๋ยวขอย้อนข้างล่างน่าจะมีนะ มีไหมนะ ไม่มีแฮะ เอ่อชื่ออะไรแล้วนะนักนักวิจัยซูเมรุที่เพิ่งเพิ่งให้เรา ผมคนผมขาวอ่ะ เออคนนั้นแหละ อันเนี้ยเขาเป็นคนวิจัยเหมือนกันนะ สามเราเจอเขาสามครั้งละ สี่แล้วด้วยเออสี่ละสี่ละ ซึ่งเดี๋ยวสุดท้ายเราน่าจะไปจบที่ซูเมรุละมั้ง อามิมิโทโมะนี่ก็คือฮิริชู ฮิริชูเฮียเว่ย อ่ะแล้วก็มีซ่อนแอบขอโทษที คือ อาจจะเพลินเพลินเพลินไปเรื่อยๆจนพลาดพูดอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะฮะ เวอร์ชันนี้ก็ไม่ไม่มีอะไรมากละ ไม่มี hangout เพิ่มใช่ไหม นี่ hangout ซีรีส์สอง อ่ะแล้วก็ artifact ใหม่ ดันเนี้ยเนี่ย ผมหนักใจที่จะไปฟาร์มมากเลย ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่มีสี Pale Flame ให้ยูล่าใส่นะ แล้วอี Tenacity of Millelith เนี่ย ก็มีคนใส่อยู่น้อยคนในเกม ตอนนี้ผมให้ชิโนบุใส่อยู่สีเทนา ซึ่งโอเคเลยนะ ไปต่อแล้วกัน เมื่อกี้เผลอกดออกทำไมก็ไม่รู้อ่านี่ หนึ่งจุดหก แล้วครับ เป็นการ rerun ครับ
I want to ask for some time off because I want to go somewhere.
อันนี้ อันนี้เกาะเกาะสวรรค์ของน้องครีนะฮะ
Oh, speaking of which,
และ skin ครั้งแรกในเกมนะฮะ
I still have a promise to keep to Klee.
เปิดด้วย skin จีนและดาวลินแอร์ไลน์
Those fish won't blast themselves. I got a terrible, terrible letter and need to go to a certain place.
ผมชอบเพลงที่ นี่มากเลยนะ
Dodoco is very important to me.
เพลงเกาะแอปเปิลเป็น เพลงที่แบบ
I won't lose to Dodo King.
ฟังสบาย แล้วก็ฟังได้เรื่อยๆนี่ในเกาะ
Coming along to the rolling waves? It's so romantic.
เกาะสวยมากเลยผมคือผม
It has something of the unknown about it and seems to have its fair share of dangers.
ชอบมากเลยอะ บรรยากาศ มันแบบ
And yet, the mystery is all part of its beauty.
เหมือนเราได้เที่ยวทะเลจริงๆอะ
Hmm, I need to bring Jumpy Dumpties, Dodoko, and myself. Let's go!
คือเขาดีไซน์ว่า เราจะค่อยๆปลดล็อกเกาะไปทีละนิดทีละนิดด้วยการที่แบบมีมีเป็น mechanic ที่เรียกว่าน้ำขึ้นน้ำลงอะ ตอนแรกที่เราไปถึงเกาะเกาะเราจะเห็นแค่นิดเดียวครับ แต่พอผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเกาะมันจะค่อยๆผุดขึ้นมาจากน้ำเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจน จนเห็นชายหาด ซึ่ง มันมันมันเจ๋งมาก เหมือนค่อยๆปลดล็อกเป็นเฟสไปเรื่อยๆอ่ะอันนี้ตีเทนนิส ตีกับเพื่อนได้ด้วยนะตอนนั้นอะ ตีกันสองคน แต่เป็นแบบตีตีช่วยกันอะไม่ได้ตีแข่งกัน
Wicked girl of flame, you have finally arrived.
และ คุณแม่อลิสนะฮะโผล่มาที่นี่
I've waited far too long. You dare face me? Though such courage is admirable, but it is now meaningless because
เอาจริงไหม คนที่ พอจะรู้ลอนิดหน่อย เดาถูกกันหมดเลยนะว่านี่คืออลิส อ่าแล้วมากุเกงคิมาเปิดตัวที่นี่ครับเกาะแอปเปิล เอามาเพราะว่า คาซึฮะมาแผ่นนี้นะฮะ เพลงนี้มันมันมากเลยนะ อ่า อันนี้ครับ ความ panic ของ
When a vision bearer dies, the light in their vision will fade away.
เรา end game ทั้งหลายครับ
Organizing the clash is my way of uncovering hidden.
เมื่อกี้เมื่อกี้นี่จะ เล่าให้นิดหน่อยก็คือเป็น เป็นอีเวนท์ที่เราต้องสู้กับมากุเกงคิสามตัวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเลือกยากสุดเนี่ย แม่งโคตรยากเลยครับ ยากแบบยากอะ่ะ ต้องเป็นพวก เก่งจริงๆอ่ะถึงจะผ่านแบบเต็มคะแนนเต็มได้อ่ะ ซึ่งน้อยคนนะครับที่ผ่าน
When a vision bearer dies, the light in their vision will fade away.
ผมก็เป็น คนที่เอารางวัลครบแล้วก็ลาก่อน
Organizing the clash is my way of uncovering hidden talents,
ไม่สู้ แล้ว นะแล้วก็นี่เป็นเนื้อเรื่อง
and hopefully this time getting a vision to glow again.
Your opponent is new to the Clash, and he has quickly become the dark horse of the tournament.
จริงๆ ตรงนี้เป็นเหมือน เหมือน เนื้อเรื่องของ patch นี้นะ
The vision is missing.
เป็นเนื้อเรื่องหลัก แต่ว่าเป็น
The sounds of nature turn into a plenum of noise during stormy weather.
กึ่งๆเนื้อ เรื่องคาซึฮะไปด้วย ในตัว เพราะว่ามีมี cutscene ของเกี่ยวกับคาซึฮะด้วย เพียงแต่ ว่ามันยังไม่มัน
Winds are coming. Clouds high, the birds call!
จะนับเป็น เนื้อเรื่องของเขาเลยก็คงยังไม่ใช่ สุดท้ายแล้วก็มาเป็นเนื้อเรื่องจริงๆใน patch
In the outset,
patch ล่าสุดเนี่ย สอง จุดแปด
supposing each of the seven archons have their criteria for granting visions to living beings, then does the current Electro Archon now doubt these criteria, or even the act in and of itself?
หนึ่งปี กว่าๆ นะฮะ ใช้เวลานาน มาก แล้วก็มาเกริ่นอินาซึมะให้เราฟัง
There will come a day when I too shall wish to understand the answers to eternity from her. The voyage to Inazuma is a treacherous one. You will be plagued by a perpetual tempest the entire trip.
อ่า อันนี้ก็เกริ่นว่าการไป อินาซึมะเนี่ยมันไปยาก
The part of your journey that lies after the storm
มีพายุฝนฟ้าคะนองนะฮะ
may well prove to be the most arduous.
เป็นอิทธิพลมาจากพลังบางอย่างของไรเดนนะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่มีระบบนั่งเรือนะ อ่าก็ยิงปืนได้ด้วย เพลินๆนะเพลินๆ patch เนี้ย อันนี้นี่โชว์ gameplay มากุเคนคิ อ่าฮะ อันนี้ก็เป็นอีเวนต์นู่นนี่นั่นเก็บโดโดโกะ เก็บไอ้สมุดโดโดโกะเทลของน้องคลีนะ ได้แจกฟรี ไม่น่ามีอะไรอามีตีเทนนิส อันนี้เพลินนะ เพลินดีผมชอบ อันนี้นี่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  ไอหน้าสุดท้ายเนี่ย challenge อันที่อันสุดท้ายเนี่ย อันนี้แค่สองตัวไง มันจะมีอยู่สามตัวอีกอันนึง อันนี้ก็เก็บหอยนะฮะ เก็บหอยเพื่อที่เอาไปแลก skin บาบาร่า รอบนี้ก็จะต้องเก็บหอยไปแลก skin ฟิชเชลเหมือนกันนะฮะ แล้วก็หมดแล้วครับ patch หนึ่งจุดหก อ่ะ ก่อน ก่อนจะไป สองจุดศูนย์ เนี่ย ตรงนี้เนี่ย ตอนนั้นรู้สึกว่าจบไลฟ์นี้เนี่ย จะมีอายากะ อายากะออกมาพูดถึงบรรยากาศในอินาซึมะคร่าวๆ แล้วก็เกี่ยวกับดีไซน์ของเกาะแต่ละเกาะ แล้วก็ไปครับ ไปต่อ เฮ้ย เหลือเยอะไหมอะ เหนื่อยแล้วอะ <laughs> โอ้โห แม่เจ้าอีกครึ่งนึง อ่ะ ไม่เป็นไร ผมจะเบรกตรงนี้ดีไหมเนี่ย อืม ต่อให้ผมบอกว่าเบรกเนี่ย แต่จริงๆแล้วผมก็คงตัดตรงนี้แล้วก็อัดต่อ เป็น หนึ่งจุดหก โอ้โห เดี๋ยวนะ มันเยอะเอาเรื่องอันเนี้ย อ่า โอเค ต่อกันเลยดีกว่า ไม่สิ ผมเบรกดีกว่า ขอเบรกแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวผมอัดต่อ จริงๆ คลิป คลิปสองคลิปที่จะได้เห็นเนี่ย มันน่าจะตัดใกล้ๆกันเลย จริงๆผมขี้เกียจตัดด้วยแหละ แล้วก็ อืม เนี่ยแหละ เอาประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเปิดตู้มคลิปต่อไปคืออันนี้เลย เหมือนอัดต่อเลย ผมแค่พักแป๊บนึง โอเคนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ